โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัย เปิดรับสมัครนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเปิดรับสมัครวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านเว็บไซต์ admission dot p c s h s dot a c dot t h เพื่อสอบคัดเลือกเข้าเรียน โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยเดิม จำนวน เก้าสิบหก คนต่อโรงเรียน และโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยตั้งใหม่ จำนวน หก แห่ง จำนวน ยี่สิบสี่ คนต่อโรงเรียน กำหนดการสอบรอบแรก วันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศผลสอบรอบแรก ภายในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านเว็บไซต์งานรับนักเรียนของกลุ่มโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัย สามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์งานรับนักเรียน กลุ่มโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัย แล้วพบกันที่โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยนะครับ สวัสดีครับ